ไม่สนุกเลยเรื่องนี้เนี่ยร้องไห้ทุก EP รับรองว่าจะไม่ผิดหวังพระเอกหล่อมากแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะทุกคน นัวเนีย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนัวเนียเย้ คลิปนี้ ทำไมเสียงเครื่องกรองน้ำมันดังจังก็คลิปนี้นะคะเนี่ยจะมาพูดคุยถึงซีรีส์นะคะที่เนียชอบช่วงนี้นี่ติดซีรีส์ก็รู้สึกว่าอยากจะมาลองจัดอันดับซีรีส์ดูนะคะนี่จะมาพูดถึง 10 อันดับซีรีส์ที่เนียชอบนะคะจัดอันดับโดยช่องของนัวเนียเองค่ะทุกคนมันจัดอันดับโดยความชอบของเนียเองนะคะทุกคนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะทุกคนจัดอันดับจากความชอบของเนียล้วนๆนะคะทุกคนเผื่อว่าน้องๆเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ยช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรดีลองดู10อันดับจากเนียดูนะคะเผื่อทุกคนจะชอบนะคะทุกคนไม่พูดว่าทำเพลงค่ะทุกคนไปเริ่มกันเลยดีกว่าว่า10อันดับนี้มีอะไรบ้างค่ะเรื่องแรกนะคะทุกคนที่เนียชอบนะคะอันดับที่10นะคะนั่นก็คือเรื่อง It's Okay to be not okay ค่ะทุกคน
도망치는 거 그냥 내가 도망치고 싶어서.
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเนี่ยชอบเพราะว่านางเอกสวยค่ะทุกคนหน้าสวย character น่ารักแต่งตัวบอกเลยว่าเรื่องนี้ยกให้เลยกับนางเอกคือเสื้อผ้าสวยมากๆใครก็นางเอกเนี่ยน่ารักพระเอกก็น่ารักค่ะทุกคนเนี่ยชอบพระเอกคนนี้มากรู้สึกแบบหน้าตาแบบน่าเอ็นดูที่สุดแล้วคนนี้เรื่องนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่10นะคะทุกคนต่อไปอันดับที่9นะคะทุกคน Oh my God ค่ะทุกคน
향기도 센데 올해는 귀문가설까지 붙었대다. 귀신이 붙는데요.
เนี่ยชอบที่ว่าเนี่ยจะพยายามไม่ spoil เยอะนะคะทุกคนคือนางเอกเนี่ยค่อนข้างจะน่ารักนางเอกเนี่ยเป็นคนที่สามารถเห็นผีได้เนี่ยชอบที่ว่าเรื่องมันดูวุ่นวายดีเนี่ยรู้สึกว่าความรักที่พระเอกมีให้นางเอกในตอนท้ายอ่ะมันดูแบบลึกซึ้งแล้วก็มีความหมายมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยชอบเรื่องนี้แล้วก็ชอบตัวนางเอกด้วยเหมือนกันส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ดูซีรีส์แล้วชอบดูนางเอกซีรีส์เรื่องนี้นางเอกเขาแบบเขามีความมุมานะพยายามเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ก็ติดอันดับ top 10 ของเนี่ยเหมือนกันค่ะทุกคนต่อไปอันดับที่8เนี่ยชอบเรื่อง What Happened with Secret Cream ค่ะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ชอบนางเอกเหมือนกันค่ะทุกคนบอกแล้วว่าเนี่ยดูซีรีส์จากนางเอกนะคะทุกคนเรื่องนี้นางเอกสวยมากๆหน้าเขาสวยผมเขาสวยเขาสวยหมดเลยเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นความรักที่ค่อนข้างร้อนแรงค่ะทุกคน พระเอกก็โรแมนติกมากๆด้วยนะคะทุกคนพระเอกเป็นพระเอกที่แบบหลงตัวเองแต่เขาก็หล่อจริงค่ะทุกคนคือเขาก็แบบหลงตัวเองในทางที่เท่สำหรับเนียนะคะเนียรู้สึกว่าพระเอกกับนางเอกเรื่องนี้เคมีเข้ากันมากๆเนียก็รู้สึกว่าเนียชอบเรื่องนี้นะคะแต่หลักเลยคือชอบที่นางเอกสวยค่ะทุกคนแล้วก็ชอบแบบซีน ที่เขามีอะไรกันเป็นซีนที่แบบฮอตมากคือซีนนั่นแหละค่ะทำให้เรื่องนี้ติด top 10 ของเนียนะคะทุกคนอันดับต่อไปนะคะทุกคนอันดับที่7นะคะทุกคน Hotel Del Luna ค่ะทุกคน
도망가라.
บอกตรงๆเลยว่าที่ชอบ Hotel Del Luna เพราะว่าชอบนางเอกแล้วนะคะทุกคนเนี่ยชอบไอยูมากเพราะว่าเนี่ยชอบเสียงไอยูนะคะบอกเลยว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับไอยูตัว big เลยเพราะว่าเนี่ยฟังเพลงไอยูทุกเพลงเสื้อผ้าของไอยูอะอลังการมากๆในเรื่องนี้นะคะทุกคนบวกกับ character ความโหดของไอยูก็ชอบด้วย
아니 무슨 호텔 경영을 이따위로 하는 거야?
เนี่ยชอบพระเอกเรื่องนี้ด้วยพระเอกเรื่องนี้เล่นเรื่องหนึ่งที่เนี่ยก็ชอบเหมือนกันเนี่ยรู้จักพระเอกเรื่องนี้จากเรื่องนั้นพระเอกคนนี้เป็นคนเก่งเขาเล่นเก่งเล่นดีเรื่องนั้นที่เขาต้องเล่นเนี่ยเขาต้องเล่นเป็น2 character ที่แตกต่างกันมากๆแต่เขาก็เล่นได้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าพระเอกคนนี้เก่งก็เลยชอบเรื่องนี้นะคะอันดับที่6ค่ะทุกคน Kingdom ค่ะทุกคน เนียรู้เลยว่าเรื่องนี้ทุกคนต้องเคยดูมาแล้วแล้วทุกคนต้องชอบหนังซอมบี้ของประเทศเกาหลีหนังซอมบี้ที่เนียคิดว่าเป็นแบบซีรีส์ top ๆของเกาหลีเลยนะคะเนื้อหาดีเนื้อเรื่องดีใช้คำว่าดีทุกอย่างเลยที่เนียชอบ Kingdom มากๆเพราะว่าตอนท้ายของซีซั่น2คนที่ออกมาซีนสุดท้ายอ่ะคือชอนซองอีในเรื่อง My Love from the Star เนี่ยไม่รู้ว่าชื่อจริงของเขาชื่ออะไรในหนังเนี้ยเขาชื่อว่าซอนซองอีเขาออกมาตอนท้ายแล้วแบบเท่มากเนี่ยชอบผู้หญิงคนนี้มากถ้าให้จัดอันดับนักแสดงหญิงเกาหลีที่เนี่ยชอบที่สุดจะเป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบคนนี้มากๆพอผู้หญิงคนนี้ออกมาตอนสุดท้ายของ Kingdom เนี่ยเลยแบบชอบเรื่อง Kingdom มากจากที่ตอนแรกดูมาแล้วชอบมาทั้งเรื่องอยู่แล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องติด top 10 ของเนียเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปดูนะคะ Kingdom สนุกจริงๆค่ะทุกคนมาสู่อันดับที่5นะคะทุกคน Reply 1988 ค่ะทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุค 1988 ของประเทศเกาหลีเรื่องนี้ที่เนียชอบเพราะว่าซีรีส์นี้ให้มากกว่าความสนุกได้เรียนรู้วัฒนธรรมเกาหลีประวัติศาสตร์เกาหลีแล้วยิ่งดูจะยิ่งรักตัวละครค่ะทุกคนดู EP แรก EP 2 อาจจะยังรู้สึกว่าไม่สนุกเลยเรื่องนี้ถ้าลองดูไปจนถึง EP กลางๆคุณจะตกหลุมรักซีรีส์เรื่องนี้ค่ะดูแล้วหยุดไม่ได้เลยรู้สึกว่าดูแล้วผูกพันจริงๆลองไปดูเรื่องนี้นะคะทุกคนอันดับต่อไปนะคะทุกคนอันดับที่4เป็นเรื่องอัสดันค่ะทุกคน
저는 무엇의 은섬인데요? 괴물의 자식.
그게 네 운명이겠지.
เรื่องนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนรู้จักน้อยพอเนี่ยได้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันดีค่ะทุกคนถ้าใครได้ดูซีรีส์สายแบบฝั่งแบบยุโรปแต่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ที่ดังมากๆคือซีรีส์เรื่อง Game of Thrones ค่ะทุกคนซึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอัสดันอะคล้ายๆกับเรื่อง Game of Thrones แต่เป็นในเวอร์ชั่นของคนเกาหลีเป็นเรื่องของแบบการต่อสู้ทางเชิงปัญญาจะมีฝั่งคนฝั่งสัตว์อะไรอย่างเงี้ยชอบที่ว่าการ fight กันแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อหามันลึกแล้วก็จุด peak ก็ peak มากๆความว่า peak คือ peak แบบ peak จริงๆถ้าใครชอบดูหนังที่มัน peak ๆอะต้องเรื่องนี้เลยอีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยชอบเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามีจีซูแบ็คพิงค์ของเราแสดงด้วยค่ะทุกคนใครอยากไปดูพี่จีซูก็ไปดูเรื่องนี้ได้นะคะทุกคนถ้าใครชอบสายแบบ สู้กันสาย Game of Thrones ใครที่ชอบแนวเนี้ยรับรองเลยว่าเรื่องนี้จะไม่ผิดหวังค่ะทุกคน ต่อไปอันดับที่ 3 นะคะทุกคน เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์เรื่องเดียวนะคะ ที่เนียดูครบ 4 ครั้งทุกคน พูดตรงๆเลยว่าเนียเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าเนียได้ดูซีรีส์แล้วอะถ้าเนียชอบจริงๆอะเนียจะหาเวลามาดูซีรีส์นั้น ถึงแม้ว่าต้องดูวน4รอบก็ตามนะทุกคน เรื่องนี้เนียชอบจริงๆนั่นคือเรื่อง My Love from the Star เป็นเรื่องกับมนุษย์ต่างดาว พระเอกเป็นมนุษย์ต่างดาวค่ะทุกคน นางเอกเป็นคนนะคะ ซึ่งนางเอกคือชอนซองอีของเราเองนะคะทุกคน และเนี่ยชอบชอนซองอีมากๆ ชอบทุกอย่างในผู้หญิงคนนี้ เรื่องนี้ก็เลยเป็น top อันดับ 3 ของเนียค่ะทุกคน พูดตรงๆเลยคือชอบนางเอก ชอบความโก๊ะของนางเอก เนื้อเรื่องก็ตลกแล้วก็สนุกมากค่ะทุกคน ใครอยากดูแบบนางเอกสวยๆต้องดูเรื่องนี้เลย รับรองว่าจะไม่ผิดหวัง อันดับที่ 2 นะคะ คือเรื่อง Hi Bye Mama ค่ะทุกคน
먹고 죽은 귀신이 때깔도 곱다 그랬어.
난 귀신이다. 사람들 눈에 보이지 않는 귀신.
เรื่อง Hi Bye Mama นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ที่ตายนะคะ เสียชีวิตแล้วก็กลายเป็นผี แต่ว่าสามารถกลับมาเป็นคนได้ เรื่องนี้คือเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าเนียร้องไห้ทุก EP ปกติเนี่ยเป็นคนไม่ได้ร้องไห้ง่ายๆกับซีรีส์นะคะทุกคน เนียร้องไห้แบบร้องหนักมากแล้วก็ร้องทุก EP เพราะว่าคำพูดทุกเนื้อหาของเรื่องอ่ะมันซึ้งใจมากๆเลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝั่งแม่นะคะทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักแม่นะคะทุกคน เรื่องนี้เลยค่อนข้างจะ touch ใจเนียแล้วก็ sensitive มากๆเลยคำพูดในซีรีส์อ่ะดีทุกคำพระเอกเล่นดีมากๆพระเอกเล่นเจ็บแบบเจ็บจริงๆอ่ะทุกคนใครอยากได้กำลังใจในการใช้ชีวิตเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องนี้ดีมากๆเรื่องนี้เนี่ยให้อันดับ2เลยเนี่ยชอบเรื่องนี้มากๆค่ะทุกคนอันดับสุดท้ายค่ะทุกคนอันดับที่1นะคะเป็นเรื่องที่คนรู้จักและทุกคนต้องดูแน่ๆเลยคือเรื่อง World of Married Couple ค่ะทุกคนเรื่องนี้เนียชอบมากๆเนี่ยดูไปแล้ว 3 ครั้งค่ะทุกคน เรื่องนี้เนี่ยใช้คำว่าเป็น masterpiece เป็น perfect piece ของซีรีส์ของเนีย เนื้อหาดี mood and tone ดี นักแสดงดี ทุกอย่างดีไปหมดเลย ใครที่เป็นคนที่เป็นสาย art สายที่แบบชอบดูบทละคร ทุกอย่างทุกคนครบเครื่องหมดเลย เนียดูแล้วเนียชอบนักแสดงเล่นดีนางเอกที่เป็นตัวรองอะสวยมากๆ สวยจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเมียหลวงเมียน้อย ชีวิตคู่อะมันมีมากกว่าที่เราคิดมากๆพอแต่งงานไปแล้ว ทุกเนื้อหาที่เรื่องนี้พูดอะมัน touch เนี่ยจริงๆอะทุกคนถ้าใครเป็นคนที่ sensitive เรื่องความรักเนื้อหาเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์แนะนำเลยว่าเรื่องนี้ต้องดูเรื่องนี้นายกให้เป็นอันดับ1แล้วก็ยังไม่มีใครสามารถมาแซงหน้าได้ค่ะทุกคนจบลงไปแล้วค่ะทุกคนทั้งหมด 10 อันดับนะคะซีรีส์ในดวงใจของเนียนะคะทุกคนผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดชื่อผิดหรือว่าพูดอะไรผิดต้องขออภัยนะคะทุกคนอันดับที่เนียจัดเนี่ยเป็นอันดับที่เนียชอบจริงๆแล้วก็อาจจะอธิบายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่อยากจะอธิบายเยอะกลัวจะ spoil อะไรอย่างเงี้ยมีอีก2เรื่องนะคะที่อยากแนะนำแล้วก็ตอนนี้ก็ดูอยู่คือเรื่องแรกคือเรื่อง Tale of Nine Tails นะคะทุกคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิ้งจอกเก้าหางนะคะทุกคนบอกเลยว่าพระเอกหล่อมากแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะทุกคนอีกเรื่องนึงนะคะทุกคนคือเรื่อง Start Up ใครที่ชอบทำธุรกิจหาแนวทางในการทำธุรกิจหาแรงบันดาลใจเรื่องนี้ก็สนุกค่ะทุกคนแล้วก็เนื้อหาดี ภาพดี mood and tone ดีพระเอกนางเอกดีพระรองก็ดีค่ะทุกคนสองเรื่องนี้ยังมาไม่ครบ16 ตอนแต่สนุกจริงๆค่ะทุกคนจบลงไปแล้วนะคะกับการจัดอันดับของเนียนะคะทุกคนอาจจะพูดไวไปหน่อยแต่ก็ขอโทษนะคะทุกอย่างที่มันอยู่ในหัวคือมันเยอะมากสิ่งอยากอธิบายมันก็เลยพูดเร็วไปนิดนึงแล้วก็วันนี้เนี่ยใส่แว่นนะคะทุกคนช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบทำงานหลายอย่างก็เลยปวดตาก็รู้สึกว่าวันนี้ขออนุญาตใส่แว่นเถอะวันนี้เลยเราก็เลยมาคุยกันแบบใส่แว่นนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะเผื่อเนี่ยจะมาจัดอันดับให้ทุกคนดูอีกนะคะก็สำหรับคลิปนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปดูกันนะ